สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลประจำวันนะครับวันนี้มาเจอกันในเกมวันศุกร์ครับ 17 ตุลาคม 2568 ครับก็มีข้อมูลของฟุตบอลที่น่าสนใจมาฝากกัน 1 คู่นะครับเป็นเกมฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีของอิตาลีครับในเวลา 1:30 ครับเวอร์ตุสเอนเตล่าครับเจอกับซามโดเรียนะครับ ซึ่งเวอร์ตุสเอนเตล่าเนี่ยอยู่ที่ 14 ครับมี 6 แต้มจาก 7 เกมแรกในบ้าน 3 แมตช์ชนะ 1 เสมอ 2 ไม่แพ้ใครส่วนซามโดเรียเนี่ยอยู่ที่ 17 ครับซึ่งเป็น ทีมในโซนตกชั้นเลยนะครับจากการเริ่มต้นครับมีแค่ 5 คะแนนจาก 7 เกมแรก 3 เกมเยือนเนี่ย เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 นะครับ วันนี้เนี่ย โจทย์เนี่ยคือ ให้ Virtus Entella แหละนะครับเหนือกว่าอยู่นิดหนึ่งนะครับผม ซึ่งภาพรวมของตัวผู้เล่นเนี่ยทางด้านของซามโดเรียจะมีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะครับหลักๆเนี่ยน่าจะหายไปถึง 6 ตัวด้วยกันนะในช่วงนี้ที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะฮะส่วนเจ้าบ้านเนี่ยจะมีเจ็บอยู่ประมาณตัว 2 ตัวเท่านั้นนะครับโดยแนวรุกครับของเจ้าถิ่นเนี่ยก็จะมีฟานโซนี่นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ย หน้าเป้านะครับเป็นอเล็กซานโด เบรเซนเนสเตตี้นะครับนี่เป็นดาวรุ่งวัย 22 ปีนะครับที่จะเป็นตัวหลักนะฮะส่วนทางด้านของ ซามโดเรียเนี่ยหน้าเป้าของพวกเขาจะใช้เป็นทางด้านของมาวินคูนี่นะครับ ยืมมาจากลูบินคาซาน ก็คือโจทย์เนี่ยมันจะเป็นเจ้าบ้านนะเหนือกว่านิดหนึ่งนะครับจริงๆก็เสียวเสมออยู่เดี๋ยวผมว่าเจ้าบ้านมีโอกาสที่จะ ชนะมากกว่านะครับผมคู่นี้ยังเอียงเจ้าถิ่นว่าจะบดได้ครับขอเชียร์ไปที่ Virtus Entella ครับ
สวัสดีแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับฟุตบอลค่ำคืนวันศุกร์ที่ 17 ตุลาคมนะครับก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่มากมายหลายรายการนะครับตัวโดดที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึกลีกา2ของเยอรมันนะครับไปที่คู่ของฟอร์ตูน่าดุสเซลดอร์ฟนะครับพบกับทางด้านของบาวชวายนะครับฟอร์ตูน่าดุสเซลดอร์ฟเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับที่ 13 ครับเล่นมา 8 นัดเป็นการชนะ 3 เสมอ 1 และก็แพ้ 4 มีอยู่ 10 แต้มด้วยกันนะครับขณะที่ทางด้านของบาวชวายเองตอนนี้อยู่อันดับที่ 15 ด้วยกันนะครับเล่นมา 8 นัดเหมือนกันนะครับเป็นการชนะ 2 เสมอ 1 และก็แพ้ 5 มีอยู่ 7 แต้ม ด้วยกันนะครับ โดยทางด้านของบาวชวายเองเนี่ยเกมเยือนยังไม่แน่นอนครับขณะที่ฟอร์ตูน่าดุสเซลดอร์ฟเองเนี่ยในถิ่นค่อนข้างจะแข็งแกร่งและก็สถิติคู่นี้เจอกันเนี่ยฟอร์ตูน่าดุสเซลดอร์ฟค่อนข้างจะข่มมิดเลยนะครับโดยเฉพาะเกมในถิ่นของตัวเองชนะตลอดนะครับผมยังดูว่านัดเนี้ยเจ้าถิ่นยังดีกว่า และก็น่าคว้าชัยไปได้ คู่นี้ผมให้เชียร์ไปที่ฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟครับสวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆบอลเซนทุกท่านครับ ตัวที่เลือกมาวันนี้นะครับไปกันที่ศึกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสครับเป็นการแข่งขันคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับจะพบกับทางสตาร์สบูกลงสนามเวลา 1:45 นาทีครับโดยทางเจ้าถิ่นปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเล่นมา 7 นัดมีอยู่ 16 คะแนน ยิงไป 13 ประตูเสีย 5 ประตูครับขณะที่สตาร์สบูก7 นัดมี 15 คะแนนนะครับยิงไป 14 ประตูแล้วก็เสีย 7 ประตู ซึ่งผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่นะครับเปเช 5 เกมชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1ล่าสุดบุกเสมอลิวนะครับ 1-1 ขณะที่สตาร์สบูครับชนะ 4 แพ้ 1 นะครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านถล่มองเช่ถึง 5-0 ครับสถิติการเจอกันคู่นี้นะครับ 5 ครั้งหลังปารีสแซงต์แชร์กแมงชนะ 3 ครั้งสตาร์สบูชนะ 1 ครั้งแล้วก็จบด้วยการเสมอกัน 1 ครั้งนะครับกับความน่าเป็นของเกมในคู่นี้เนี่ยซึ่งตามเงื่อนไขก็ให้ทางเจ้าบ้านเปเชต้องชนะด้วยความห่าง 2 ประตูสถานเดียวนะครับก็ดูเป็นโจทย์ที่สูงเกินไปหน่อยนะครับช่วงหลังฟอร์มก็มี drop ลงไปขุมกำลังตัวเล่นก็มีแกนหลักบาดเจ็บนะครับประกอบกับก็เพิ่งจะเป็นโปรแกรมทีมชาติกลับมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของสภาพทีมอาจจะไม่สมบูรณ์ครับเจอกับคู่แข่งที่ฟอร์มกำลังดีนะครับเพราะฉะนั้นซาสบุกน่าจะสู้ได้สนุกนะครับแพ้เต็มที่ก็ไม่น่าขาดครับโอกาสการเสมอพอมีครับคู่นี้เลือกไปที่ทีมเยือนสตาร์สบุกครับ
สวัสดีครับ ฟุตบอลที่หยิบมาฝากกันวันศุกร์วันนี้นะครับ ขอไปดูที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับยูเนียนเบอร์ลินหรือว่ายูนิออนเบอร์ลินเนี่ยจะเปิดบ้านเจอกับบรูเซียมินเช่นกัดบักครับก่อนแมตช์การแข่งขันนะครับก็เป็นยูนิออนเบอร์ลินที่ดูดีกว่านะครับอาจจะแค่เล็กน้อยหรือมีโอกาสขยับไปมาได้นิดหน่อยหลังจากนี้นะครับแล้วแต่สถานการณ์ เรื่องของอันดับตารางนะครับยูนิออนเบอร์ลินอยู่อันดับ 13 ครับผมส่วนทางฝั่งบรูเซียมินเช่นกัดบักอันดับ 17 คือมันกลับกันเลยนะครับจากปกติที่เคยเป็นกันคือยูนิออนเบอร์ลินเนี่ยควรจะเป็นทีมท้ายตารางส่วนกัดบักเนี่ยควรจะเป็นทีมหัวตารางหรืออย่างแย่คือกลางตารางแต่ตอนนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นคือกลัดบักยังไม่ชนะใครเลยในฤดูกาลนี้นะครับสำหรับบอลลีก เกมที่ได้มา3แต้มเนี่ยมันเป็นการเสมอทั้ง3นัดฉะนั้นฝืดมากๆเลยนะครับส่วนทางฝั่งยูเนียนเบอร์ลินเนี่ยมันยังมีการเก็บชัยชนะอยู่บ้าง5เกมหลังสุดก็มีชนะ1แล้วก็มีเสมอให้เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังพอเป็นทีมที่มีเขี้ยวเล็บอยู่นะครับประกอบกับการที่เพิ่งผ่านช่วงโปรแกรมทีมชาติมาด้วยผมคิดว่าหลายๆอย่างลงตัวนะครับผมทางฝั่งเจ้าถิ่นจะได้เปรียบครับกับการเล่นในบ้านตัวเองมีโอกาสเก็บชัยชนะได้หรืออย่างแย่สุดเลยก็คือเสมอนะครับฉะนั้นคู่นี้แหละผมคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าบ้านยูเนียนเบอร์ลินหรือว่ายูนิออนเบอร์ลินที่ทำได้ดีนะครับมีโอกาสคว้าชัยได้มากกว่าเล็กน้อยแล้วกันกับช่วงที่กลัดบักกำลังเล่นแย่ขอมองไปที่ยูเนียนเบอร์ลินหรือว่ายูนิออนเบอร์ลินว่าจะทำได้ดีนะครับและนี่คือทั้งหมดของพวกเราครับมีความสุขแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันสวัสดีครับ